โรคที่กำลังพูดถึงในวันนี้คือโรคข้อสะโพกเสื่อม คนที่เป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมทั้งหลายครับ กระดูกอ่อนตรงนี้จะสึกแล้วก็จะอักเสบนะครับทำให้เวลาที่เคลื่อนไหวสะโพกนะครับ กระดูกตรงข้อก็จะไปเสียดสีนะครับกับเบ้ากระดูก จินตนาการได้นะพอเสียดสีก็จะเกิดอาการปวดข้อสะโพกนะครับ การรักษาเนี่ยเริ่มง่ายๆก็ลดน้ำหนักตัว การออกกำลังกายนี่ถ้าทำได้นี่ยิ่งดีที่สุด การใช้ยาหรือฉีดยาเพื่อแก้ปวด แต่ถ้าทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นไม่ได้ผล หรืออาการยังรุนแรงจนส่งผลต่อการใช้ชีวิต ตรงนี้นะครับแพทย์จะแนะนำให้คุณผ่าตัดครับ แต่มีเทคนิคแบบใหม่ฮะถือเป็นไฮไลท์ของตอนนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการผ่าตัดแบบไม่ตัดกล้ามเนื้อ อู้ ฟังดูมันแย้งกันเองนะฮะ ผ่าตัดแบบไม่ตัดกล้ามเนื้อ โอ้โห เราถึงเวลาแล้วครับ เราคุยคุณหมอให้ได้ความในเรื่องนี้กันเลย เราจะได้ผ่าตัดแบบไม่ตัดกล้ามเนื้อกัน การผ่าตัดโดยไม่ต้องตัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
อธิบายด้วยอุปกรณ์ได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับตามหลักเนี่ยเราต้องเอาข้อสะโพกเนี่ยนะครับนี่คือเป็นข้อสะโพกจริงๆของใครเนาะใส่เข้าไปในตัวข้อสะโพก
หมายความว่าข้อสะโพกเทียมใช่ไหมที่จะที่จะใส่แทนใช่ไหม
อันนี้นี่ขนาดจริงเลยใช่อันนี้เลยข้อสะโพกเทียมนะครับของ
ตัวนี้เลยเหรอฮะ
ตัวนี้เลยนี่เป็นข้อสะโพกเทียมของคนไข้เนาะที่เราต้องใส่เข้าไปในตัวคนไข้จริงๆ
อ๋อ นี่ ฮะ
ประเด็นคือจะทำไงให้เข้าไปในร่างกายได้
นั่นน่ะสิใหญ่เหมือนกันนะ
อ่าเมื่อกี้คุณหมอน่าจะพูดคร่าวๆแล้วเนาะ
ฮะ
ว่าสมัยก่อนมันต้องเข้าทางด้านหลังตรงนี้เห็นไหม
ด้านข้างอ๋อ หลังก่อนเลย
ด้านหลังด้านข้างเนี่ยเข้าได้สองทาง
อ๋ออดีตนี่คือเข้าทางก้นเลยเหรอฮะ
นี่เลยนี่อดีตเลยนะครับแล้วแต่ว่าปัญหาคือมันต้องตัดกล้ามเนื้อเยอะมากเลยเห็นไหมกล้ามเนื้อเราอยู่ตรงนี้ใหญ่มากต้องตัดออกเนาะ
อ๋อ โอ้โหยาวมาก ใช่
ด้านข้างก็ต้องตัดกล้ามเนื้อแต่สิ่งที่เราจะทำกันนี้วันนี้ก็คือการเข้าทางด้านหน้า
ฮะ
ซึ่งข้อดีคือไม่ตัดกล้ามเนื้อเลย
อ๋อ เออ
นะครับเพราะอะไรเพราะว่าในข้างหน้าเนี่ยมันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ
ฮะ นี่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 
นี่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับมันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งตรงนี้
อ๋อ มีช่องอยู่แล้วอ๋อเลยเข้าใจแล้วฮะ
อ่ามีช่องอยู่แล้วเหมือนกับว่ามันออกแบบมาแล้วว่าเฮ้ยมีช่องนี้ใส่เข้าไปได้นะ
สุดยอด
แต่แค่ว่าจะทำยังไงให้มันสำเร็จเพราะว่าตัดทางนั้นด้านหลังเนี่ยโหมันตัดออกไปเยอะกล้ามเนื้อมันจะถูกแหวกออกมาตัดออกไปเยอะอย่างนี้ซึ่งมันก็น่ากลัวนะแต่นี่มันเป็นโมเดลเนาะแต่ของจริงนี่ตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้นี่คืออ่าแต่ด้านหน้าเนี่ยมีช่องว่างปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาข้อเทียมตัวเนี้ยนะครับใส่เข้าไปให้ได้
นี่ โอ้โห เออ อ่าใช่เลย ใช่เลย ร่างกายมนุษย์ถูกออกแบบมาอย่างดีเสมอ
ใช่
ฉะนั้นก็ไปสังเกตหาจุดที่มีการแหวกโดยธรรมชาติไว้แล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็เข้าไปทางด้านนี้เลย
แล้วมันไม่ตัดกล้ามเนื้อพอไม่ตัดกล้ามเนื้อก็ตรงไปตรงมาเลยครับมันก็จะไม่เจ็บเจ็บน้อยมากแล้วก็ฟื้นตัวได้ไวคือหลังผ่าตัดก็ลงมาเดินได้แต่ว่ามันต้องใช้เตียงพิเศษมันต้องมีเตียงเทคนิคพิเศษต้องซื้อเตียงราคาทั้งเป็นสิบกว่าล้าน
อ๋อ ฮะ อ๋อ โอ้โห แพงตรงเตียงนี่แหละ
ตรงเตียงนี่แหละ
คือถ้าไม่ใช้เตียงพิเศษผ่าไม่ได้
ใช่นะตอนนั้นนะครับ
และนี่เตียงพิเศษเหรอฮะดูธรรมดามากเลย
อันนี้เตียงธรรมดาอันนี้คือเตียงธรรมดาเลยฮะ
อ่า
ซึ่งก็โจทย์ของเราก็คือว่าเอ๊ะถ้าอยากทำให้การผ่าตัดแบบนี้มันเกิดขึ้นในเมืองไทยหรือในเอเชียเนี่ยทำยังไงเพราะผมไปเรียนมาเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขาใช้เตียงพิเศษหมดเลย
ฮะ ฮะ อ่า
อ่าแต่ว่าเราคิดว่าถ้าอย่างเงี้ยเราทำลองท้องลองผ่าตัดบนเตียงธรรมดาได้ไหมปรากฏว่าทำได้
อ่า
อ่านี่เลยก็เป็นทำให้แบบเป็นสิ่งที่เราทำให้เอาไปถึงคนไข้ได้ง่ายขึ้น
สุดยอดเลย
ใช่ฮะ
แล้วคุณหมอก็เผยแพร่แนวคิดนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพอเรามีผ่าตัดแบบนี้สำเร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำไปเยอะแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเผยแพร่เผยแพร่ความรู้เนี่ยสู่กับคุณหมอทั่วประเทศ
ผมว่าน่าทึ่งมาก ขอบคุณคุณหมอที่ทำสิ่งนี้ เพราะว่า ในแง่ของความพร้อมคนไข้อ่าถ้ามาโรงพยาบาลนี้ผมว่าทุกคนไม่เกี่ยง
ครับ
จะผ่าตัดเท่าไหร่ก็ผ่าเลยเพื่อให้คนไข้หรือคนที่เขารักเนี่ยหายแน่ๆใช่ไหมแต่ถ้าจะไปเขาเรียกว่าทั้งประเทศไทยเนี่ยเรายังมีความเข้าไม่ถึงกันอยู่เยอะ
ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ฉะนั้นพอเปลี่ยนมาเป็นเตียงธรรมดา
ครับ
ทุกคนเข้าถึงได้
ใช่เพราะเตียงแบบนี้มันมีอยู่ในทุกโรงพยาบาลในเมืองไทย
ฮะ
หมายความว่าถ้าคุณหมอเขารู้โน้ตฮาวหรือวิธีการทำนี่นะครับเขาสามารถเอาไปใช้กับคนไข้ในทุกโรงพยาบาลได้เลยในโรงพยาบาลที่เขาอยู่เลยโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัด
ฮะ ครับ สุดยอด
ใช่ครับนี่เราเลยอยากอยากจะเผยแพร่ตรงนี้ออก